สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่ขวัญนะคะ วันนี้นะคะเต๋ากับพี่ขวัญนะคะ ลูกเต๋าเซลภูทรนะคะ มาพบกับเจ้าแม่รถตู้นะ
หลบรถค่ะหลบรถ
เราไม่ได้มีเพียงแค่รถตู้เท่านั้นพี่ขวัญ
วันนี้เราเอาอะไรมาคะ
มีรถใหม่เข้ามา2 คันนะคะ เราไม่อยากให้ลูกค้าต้องบอกว่าเฮ้ยมีแต่รถตู้หรอ รถตู้เราก็มีอยู่แล้วเนี่ยข้างหลัง
ใช่มี
ซูมไปข้างหลังให้ลูกค้าดูเลยนะคะ
ค่ะมีทุกอย่าง
รถตู้เรามีเยอะนะ ลูกค้าค่ะใครกำลังหารถโตโยต้าต้องเป็นรุ่นวีโก้ด้วยนะพี่ขวัญ ไม่ใช่ว่าจะเอารุ่นอื่นได้นะ
ค่ะ
ที่หากันก็คือ Toyota Vigo เลย นี่เป็นรถที่ได้ความนิยมมากในต่างจังหวัดนะคะ แล้วก็
ค่ะ
แบบว่าเป็นขวัญใจเขาเลยก็ว่าได้ขวัญใจออฟโรดเลยนะคะ
ขวัญใจค่ะ ขวัญใจเพราะว่าตัวนี้นะคะออกป้ายแดงค่อนข้างเหยียดล้านเลยล้านเลยนะคะเพราะเป็น
ใช่แล้ว
4 wheel นะคะจะแพงมากนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่พอมามือสองวันนี้คันนี้ก็สาวปีอะไรนะคะ
ตัวนี้เป็น Toyota Vigo ปี 2005 นะคะ แล้วที่สำคัญตัวนี้ได้เป็นตัว Intercooler นะคะ เป็นรุ่นท็อปนะคะ Toyota
มีจมูกเขาเรียกว่ามีจมูก
มีจมูกค่ะตัวนี้อันนี้ทำเสริมศัลยกรรมมาหรือเปล่าคะ
หายใจเลย
ไม่ใช่นะ
<laughs> ไม่ใช่ตรงรุ่นเขาเลย
ตรงรุ่นเลยนะ
ตรงรุ่น
Toyota Vigo 4 ประตู 4 wheel ที่สำคัญเป็นเกียร์ออโต้ 4 ด้วย
โอ้โหออโต้ด้วย
นะ ออโต้ด้วยค่ะพี่ขวัญ
พี่ขวัญขับได้ดิ
ขับได้เลยค่ะ
ขับได้โอ้โห
ขับได้เลยค่ะพี่ขวัญ
โอ้โห
ก็ตัวนี้บอกได้เลยว่าหากันเยอะมากนะ
เป็นไงคะ
หากันเยอะมากนะคะ
ค่ะ
Toyota Vigo 4 Wheel 4 ประตูนะคะ รุ่นนี้นะคะ เครื่อง 3,000 อินเตอร์คูลเลอร์นะคะ เครื่อง 3,000 อินเตอร์คูลเลอร์นะคะ รุ่นท็อปคือรุ่น G รุ่นท็อปเลยพี่ขวัญ
ท็อปเลยค่ะนี่ท็อปสุดของรุ่นนี้แล้วนะคะโตโยต้านะคะตัวนี้ Toyota Vigo นะคะตัวนี้เขาเรียกว่ามี จมูกก็คือมี ตัวระบบ
อินเตอร์
ระบายอากาศนะคะคุณขับยาวๆโดยที่คุณไม่ต้องเปิดห้องเครื่องระบายความร้อนนะคะตัวนี้ช่วยได้เลยถ้าคนเล่นรถจะรู้กันดีเลย
ค่ะ ใช่แล้ว
นะ
นะแล้วที่สำคัญ
คันนี้เปิดราคาไหมเปิดราคายัง
โตโยต้าคนชอบตรงไหนรู้ไหมพี่ขวัญ ถ้ามันเป็นรุ่นเก่าอ่ะมันแข็งแรงมากเนี่ยเหมือนเหล็กเลยพี่ขวัญ
แข็งแรงแข็งแรง อย่าไปเคาะเดี๋ยวนิ้วหัก
นี่ไงใกล้หักแล้วนะเคาะนี่ดูนี่เคาะรถนะจนแหวนหลุดไปเลยอ่ะแหวนหัก
อย่ารุ่นเก่าๆอย่าเคาะ <laughs>
อันเนี้ย ราคานะคะคันนี้อยู่ที่ราคา 359,000 บาทเท่านั้นเอง
ค่ะค่ะ
359,000 บาท Toyota Vigo ปี 2005 ออโต้โฟเครื่อง
ค่ะ
3,000 รุ่น G นะคะ ตัวนี้ยังจัดไฟแนนซ์ได้พี่ขวัญ
ปี 2005 เครื่อง 3,000 4 wheel Auto 4นะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่สำคัญคือ Auto 4ซึ่งหายากอยู่แล้วนะคะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ
คันนี้บอกเลยว่าที่อื่นตอนนี้ถ้าตั้งในท้องตลาดอยู่ที่ประมาณ 399,000 อยู่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
399,000 บาทค่ะวันนี้
แต่ Kitsadagoodcar เราไม่ขายค่ะ
สำหรับน้องเต๋าเซลภูทรกับพี่ขวัญจำหน่ายเพียงแค่
59,000 บาทเท่านั้นเอง
59,000 บาท
359 จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ ตัวนี้รุ่นนี้ใครที่บอกว่าหุยมันปี 005 จัดไม่ได้หรอกนะคะ Kitsadagoodcar เราจัดให้เต็มเลยนะคะ
จัดได้
359,000 บาทจัดได้เต็มนะคะ ตัวนี้แล้วที่สำคัญนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าขารุ่นนี้นะคะ เป็นรถผู้หญิงใช้ตัวนี้เลยนะคะ ซื้อมาผู้หญิงใช้แล้วก็ดูแลรักษามาก
แปลว่าดูจากสภาพแล้วไม่ได้เอาไปลุยมาเลยนะ
ใช่ค่ะไม่ได้ลุยเลย
ดูจากโฉมแล้วนะ
ค่ะ คันนี้สวยมากถ้าใครกำลังมองหาอยู่นะคะ
เอาเป็นว่าเราการันตีแทนลูกค้าตรงนี้เลยว่ารถคันที่เรากำลังไลฟ์สดอยู่นี่
อ่ะ
ไม่ได้ผ่านการแบบเอาไปลุยทริปลงโคลนแบบว่าเอาไปตกแต่งมา
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะใช่แล้วค่ะ
เดิมๆเลยนะคะ โอ้โห สวย
คันนี้น้องผู้หญิงใช้แล้วก็สวยใสน่ารักมาก ใช้แบบว่าไม่ค่อยได้ขับอ่ะพี่ขวัญ
เดี๋ยวเราต้องมาดูข้างในดูดีกว่าว่าจริงอย่างที่พูดหรือเปล่า
เดี๋ยวพาไปดูว่าข้างในอ่ะสภาพแบบไหนนะคะ
ใช
เรา
่
มากันเลยค่ะ พี่ขวัญเปิดด้านนู้นเนาะ ใครสนใจรถยนต์มือสองอย่าลืมนะคะ พี่ขวัญนะคะเจ้าแม่รถตู้ 081 086 315 9977 นะคะ
มาเลย ใช่ค่ะ
086 315 9977 นะคะ
รถสวยเลยนะคะออโต้โฟมองเห็นไหมคะอ่ะ
แล้วก็พี่เต๋านะคะ 0811550400 นะคะ 0811550400 นะคะ เมมเบอร์เต๋าเมมเบอร์ขวัญนะคะ เมมเบอร์ add ไลน์ได้สนใจรถคันไหนโทรหาเซลล์ท่านนั้นได้เลยอ่ะมาดูกันภายใน
เน้น ซูมเกียร์เลยค่ะ
คันนี้
เกียร์รุ่นเก่านะคะ จะเป็น2หัวอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
เวลาจะเข้าเราต้องจอดรถก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าอันนี้ยังเป็นรุ่นเก่าอยู่นะคะ แต่รุ่นเก่านี้ดีไม่ต้องกังวลเรื่องระบบไฟฟ้านะคะ
ค่ะ ค่ะ
เนื่องจากแมนนวลนะคะ แต่ว่าเกียร์ออโต้นะคะ แต่ว่ากลัวหัวเกียร์ 4 wheel เนี่ยค่ะ
ฮัลโหลค่ะเดี๋ยวโทรกลับค่ะพอดีติดสายอยู่
โอ้โหรถยังใหม่อยู่เลย
ค่ะ ค่ะค่ะ
บอกเลยว่ารถยังใหม่อยู่เลยนะ
ใช่แล้วพี่ขวัญ
ใช่นะคะ
แล้วคันนี้นะคะพี่ขวัญยังไม่ได้เก็บงานนะ ยังไม่ได้ล้างเลย เพิ่งเข้ามาปุ๊บมาจอดปั๊บรีบไลฟ์ให้เลย
โอ้
เพราะว่าเมื่อเช้าลูกค้าถามมาบอกว่าอยากได้รถ 4 wheel ราคา 300,000 กว่าบาทสักคันหนึ่งนะคะ
หายาก
อันนี้ตอบโจทย์เลยเนาะตอบโจทย์เลย Toyota Vigo นะคะ ตัวนี้ปี 2005 นะคะ เครื่อง 3,000 รุ่น G นะคะ 4 wheel Auto นะคะ ตัวนี้เลยนะ ออโต้เขาแบบว่าบอกได้เลยว่าไม่ซับซ้อน
เป็นแบบขั้นบันได
ขับง่ายขั้นบันได
ถ้าพี่ขวัญขับก็ขับได้แค่แบบนี้นะคะ
ค่ะ
แต่ไม่ใช่ขั้นบันไดก็ขับไม่ได้ มองไม่เห็น
มองไม่เห็น อย่างนี้เขาจะรู้เลยนะคะว่าเวลาเราเข้าเกียร์จะรู้เลยว่าเกียร์ไหนเป็นเกียร์ไหนเนาะ
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญดูสภาพเขาภายใน
นี่น้องเต๋า อันนี้คือ standard จากป้ายแดง
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ยังไม่มีการเปลี่ยนแล้วก็ไม่มีบุบสลาย
ไม่เปลี่ยนเลยเพราะว่าเจ้าของเขาแทบไม่ค่อยได้ใช้เลยพี่ขวัญ
แล้วก็เนี่ยค่ะ นี่คือแบบ standard จากป้ายแดงแล้วมันใหม่ขนาดนี้ปี
ค่ะ
2005
ปี 2005 รถ10 กว่าปีแล้วค่ะพี่ขวัญ
บางคนบอกโอ้ยใส่มาใหม่หรือเปล่าไม่ใช่เลยนะคะไม่มีการถูกแงะถูกงัดเลยนะ
โอ้โห ขอบอกเลยว่าคุณได้สภาพแบบกริบมากนะคะ รถไม่มีอุบัติเหตุ
อ๋อ
ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไม่มีแม้แต่น้ำท่วม
โอ้ใครได้ไป
นะ ฉะนั้น
สุด
ใครได้ไปนะ ตัวนี้บอกเลยว่า ตอนนี้ยิ่งน้ำท่วมด้วยนะพี่ขวัญที่ต่างจังหวัดเนาะใครกำลังมองหาอยู่ตัวเนี้ยตอบโจทย์เลย
ใช่ค่ะ ใช่
นะคะ
ใครที่มองหารถที่จะไปยกสูงนะคะทำออฟโรดนะคะรีบเลยนะราคานี้ไม่มีแล้วนะคะแล้วก็รถไม่เคยทำออฟโรดมาก่อนเพราะฉะนั้นมันดีสำหรับคุณลูกค้าแล้วก็มันเหมาะกับคนที่ไปใช้ในสวนนะเพราะเวลาคุณตกลงตกหล่มนะคุณไม่ต้องไปนี่เลยค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
คุณใช้เกียร์ 4 wheel ช่วยคุณได้เลยนะ
ใช่แล้ว
โอ้โห
เป็นตัวช่วยอย่างดีเลยนะคะสำหรับ
ใช
4 wheel เนาะไม่ว่าคุณจะขึ้นเขาลงห้วยนะคะต่างจังหวัดที่ใช้ชีวิตอยู่บนเขานะคะ
่ ใช่ค่ะ ได้หมด
ลูกค้าขา
ไม่ต้องเสี่ยงอันตราย
นะคะเกียร์ออโต้นะคะเราก็ 4 wheel ด้วยนะบังคับเกียร์แบบคือเราไม่ต้องไปแบบเหยียบคลัตช์เหยียบอะไรให้เมื่อยเนาะ
ไม่ต้องค่ะ
คือสภาพขนาดนี้นะคะสวยมากๆจริงๆรถผู้หญิงขับนะคะเอาไปเลย 359,000 บาทจ้า
สำหรับเราสองคนนะคะเท่านั้นแล้วก็เดี๋ยวมาดูว่าของแจกของแถมเป็นยังไงบ้าง
โอ้โหของแจกเรามีเยอะแยะมากมายอยู่แล้วค่ะ
น้องเต๋าดูแม็กไลเนอร์หน่อยไหมถ้าไม่ได้ใช้งานจริงมาดูกันซิว่ามันเป็นยังไงฮะ อ๋อ มาดูซิโอ้โหน้องเต๋า ใหม่มาก
ใช่แล้ว
แข็งแรงมาก
ตัวนี้ยังไม่ได้ถอดเลยเห็นไหมพี่ขวัญ ตัวนี้เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นเหมือนกับแหลกอะที่เขาไว้
ใช่
เก็บของอะพี่ขวัญแล้วมีกล่องเก็บของอันนี้ที่ไม่เอาออกเพราะว่าเราคิดว่าลูกค้าที่ซื้อไปเขาอาจจะเป็นต้องใช้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าคุณไม่ใช้คุณสามารถถอดออกได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้ตัวล็อกกล่องนะคะเพราะว่าเวลาคุณเดินทางไกลไปต่างจังหวัดหรือว่าคุณไปบนเขาไปในถิ่นทุรกันดารคุณอาจจะมีเต็นท์นะคะหรือว่าคุณอาจจะมีพวกอุปกรณ์ที่เป็นแคมป์นะแคมปิ้งคุณอาจจะพกไปด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ตัวนี้ตัวล็อก2ตัวนี้สามารถใช้ได้
ใช้ได้เลยนะ
เนาะ บอกเลยว่าสภาพเขากิฟจริงๆนี่
ป้ายเชียงใหม่พี่เต๋าป้ายเชียงใหม่เราย้ายเข้ากรุงเทพให้ลูกค้าไหม
ย้ายให้ค่ะลูกค้าใช้ป้ายกรุงเทพได้เลยค่ะตอนนี้
ค่ะ
มีเล่มทะเบียนพร้อมโอนเลย
พร้อมโอนเลย
รถไม่ได้ติดไฟแนนซ์นะคะมีเล่มพร้อมชุดโอนเลย
แล้ว โอ้โหสุดคุ้ม
นะ
สุดคุ้ม
ลูกค้าเจ้าของรถอยู่เชียงใหม่นะคะคันนี้นะคะแต่ลูกค้าทำงานอยู่นครสวรรค์ไม่ได้ขับมานครสวรรค์เลยอยู่รถจอดอยู่ที่เชียงใหม่เพราะว่าเขาตั้งแต่เขามาทำงานเขาไม่ได้ใช้รถเลย
ค่ะ
นะแล้วก็มาเทิร์นรถไปก็
300,000ใช่ไหม
359,000 บาท
ส่งได้กี่ปีคะ
ส่งได้4 ปีค่ะ
คันนี้ส่งได้4 ปีแต่เชื่อเหอะว่าคนรอกลุ่มนี้ แทบจะซื้อสดกันเลยกันทีเดียวนะแต่เราก็อยากให้จัดไฟแนนซ์
ค่ะ จ้ะ
<laughs>
ก็ถ้าลูกค้าอยากจัดไฟแนนซ์นะคะก็จัดไฟแนนซ์ได้ก็สามารถจัดได้เต็ม
ค่ะ
ผ่อนแค่4 ปีก็พอแล้วพี่ขวัญแต่บอกเลยว่าถ้าผ่อนหนักผ่อนระยะยาวมันก็เสียดอกเบี้ยเยอะ
เออ ค่ะ
เนาะแต่ตัวนี้สามารถผ่อนได้5 ปี 60 เดือนเลยเนาะ
ค่ะ
ราคา 359,000 บาทใครสนใจทักพี่ขวัญได้เลยค่ะ 0863159977 ค่ะ
พี่ขวัญค่ะ
แล้วก็ 0811550400 ค่ะเต๋าค่ะ
ค่ะโอ้อยากได้นะน้องเต่าเนาะ
สวยสวยมากไปดูข้างหน้ากัน
<laughs> เอาไปไว้ที่ใต้ไหมคะ
ค่ะ
ซื้อไปไว้ที่ใต้สักคันไหมคะ
คันนั้นก็ยังไม่หมดเลยค่ะเพิ่งผ่อน
เอา <laughs>
ลูกค้าค่ะมาดูกัน เราดูตัวถัง body ภายนอกนะคะ แล้วก็เราต้องมาดูข้างในตัวถัง body ภายในห้องเครื่อง
ไฟตัดมงตัดหมอดไม่เก่าเลย
ไม่เก่าเพราะว่ารถเจ้าของเขาแทบจะไม่ได้ใช้เลยพี่ขวัญ
ไม่เก่าเลย ซีนโอ้โหคันนี้ใครได้คุ้มนี่
ค่ะ
ถ้าอยากเห็นสวยๆอะใครดูรถเป็นมาดูสวยๆที่โชว์รูมได้เลยนะ
อ่ะมาดู
เพราะคันนี้สวยจริงนะคะลูกค้าเนี่ย
กัน มาดูกันตัวถัง
นี่ตั้งแต่ป้ายแดงไม่ได้ติดตั้งใหม่นะ
ใช่แล้ว อันนี้ของเดิมเลยค่ะพี่ขวัญ
ของเดิมเลยอ่ะ
นี่นะคะ
เฮ้ย
เห็นไหม
นี่รถ05 นะคะ
ยังมีฝุ่นอยู่เลยเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามานะคะ แล้วสภาพตัวถัง body นะคะ ดูน็อตยังอยู่ครบเลยนะคะ รอยอาร์คก็
กิ๊บมากน้องสาว
เดิมๆนะนี่ห้องเครื่อง
คานเดิม
คานเดิมยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ
ดูรังผึ้งนี้มีโดนปะทะมาไหมรังผึ้งก็สวย
ไม่มีค่ะรังผึ้งเดิมนะ
สวยเลย
359,000 บาท Toyota Vigo ปี 2005 เครื่อง 3,000 รุ่น G นะคะ ตัวนี้เกียร์ออโต้ 4 wheel ค่ะ
359,000 บาท
ค่ะ
สุดมาก สุดมาก
สวยมากด้วยสำหรับวันนี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากกับ 64 ท่านที่ยังอยู่นะคะ แล้วก็ฝากขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็
จ้า
เจอกันใหม่นะคะพรุ่งนี้เนาะกับเต๋าแล้วก็พี่ขวัญ
อย่าลืมนะคะ อย่าลืมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมคลิปนี้ของเราทั้งคู่ ไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
เอา <laughs> ฉันยังไม่ได้ไปเลย
ไปเหอะเนี่ยจะต้องเอาร่มไปกลับบ้านอีกแอบขโมยร่มไปก่อน
ไปเหรอ
ไปแล้วดีกว่า
โอ้โห
ขนของ
อะไรอ่ะโอเคโอเคโอเคบ๊ายบาย
ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ
จะไปเต้นแล้ว